ท่านผู้ฟังครับช่วงนี้พูดคุยกันครับเรื่องการประชุมสุดยอดอาเซียนญี่ปุ่นนะครับรายละเอียดเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรพูดคุยกันกับท่านอธิบดีกรมอาเซียนท่านอุศณาพีรานนท์ครับตอนนี้ท่านอยู่กับเราแล้วครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีค่ะคุณทรงพล
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ท่านคะ ก่อนอื่นเลยค่ะ อยากจะให้ท่านช่วยเล่าถึงความสัมพันธ์นะคะทั่วไประหว่างอาเซียนกับญี่ปุ่น ในฐานะคู่เจรจาอย่างเป็นทางการค่ะ ว่าตอนนี้เนี่ยความสัมพันธ์เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะสำหรับ ญี่ปุ่นนะคะก็เป็นประเทศคู่เจรจาของอาเซียนที่มีความสัมพันธ์กันมายาวนานนะคะกว่า 50 ปีจริงๆแล้วความสัมพันธ์เนี่ยเริ่มอย่างไม่เป็นทางการก่อนนะคะตั้งแต่เมื่อปี 2516 ปีนี้ก็ครบ 50 ปีความสัมพันธ์พอดีนะคะแล้วก็ได้พัฒนาความร่วมมือและมีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกันมากยิ่งขึ้นจนพัฒนามาเป็นสิ่งที่เราเรียกว่าหุ้นส่วนเชิงยุทธศาสตร์แบบรอบด้านนะคะหรือ Comprehensive Strategic Partnership ในปีนี้นะคะเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของการฉลอง 50 ปีความสัมพันธ์อาเซียนญี่ปุ่นแล้วก็จะเป็นโอกาสสำคัญที่ผู้นำของทั้งอาเซียน 10 ประเทศนะคะแล้วก็ญี่ปุ่นจะได้มีการประชุม เรียกว่าเป็นการประชุมสุดยอดนะคะเพื่อฉลองวาระครบรอบ 50 ปีนี้ด้วยที่กรุงโตเกียวนะคะซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีก็จะร่วมเดินทางไปเข้าร่วมการประชุมด้วยในช่วงระหว่างวันที่ 16 ถึง 18 ธันวาคมที่จะถึงนี้นะคะโดยถ้าในภาพรวมเนี่ย อาจจะเรียกได้ว่าญี่ปุ่นเป็นประเทศคู่เจรจาที่มีความสัมพันธ์กับอาเซียนอย่างรอบด้านนะคะครอบคลุมทุกเรื่องทั้งในด้านการเมืองความมั่นคงนะคะในด้านเศรษฐกิจญี่ปุ่นก็เป็น ประเทศที่มีทั้งการค้าการลงทุนอยู่กับอาเซียนอย่างใกล้ชิดนะคะแล้วก็ในด้านสังคมและวัฒนธรรม ก็เป็นที่รู้จักนะคะมีการแลกเปลี่ยนระหว่างประชาชนผ่านโครงการต่างๆมาอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในระดับเยาวชนนะคะ พวกเราก็คงเคยได้ยินนะโครงการเรือเยาวชนอาเซียนแล้วก็ ญี่ปุ่นนะคะ
ค่ะ
เรือเยาวชนเอเชียอาคเนย์แล้วก็ในระยะหลังนี้ญี่ปุ่นก็มีโครงการความร่วมมือในระดับเยาวชนที่เรียกว่า Genesis นะคะ เป็นโครงการระหว่างญี่ปุ่นเครือข่าย network นะคะระหว่างเยาวชนญี่ปุ่นกับเยาวชนอาเซียนซึ่งก็ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องทั้งหมดนี้เนี่ยก็มีส่วนช่วยสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจแล้วก็สร้างความเข้าใจ ระหว่างประชาชนนะคะเราของทั้งอาเซียนและญี่ปุ่นโดยเฉพาะระดับเยาวชนสำหรับประเทศไทยเนี่ยก็ถือว่าเป็นโอกาสสำคัญเพราะว่าในปัจจุบันไทยปฏิบัติหน้าที่เป็นผู้ประสานงานความสัมพันธ์ระหว่างอาเซียนกับญี่ปุ่นซึ่งวาระการดำรงตำแหน่งของเราเนี่ยมีมาตั้งแต่ปี 2564 จนถึงปีหน้านะคะกลางปี 2567เราก็เป็นตัวกลางในการช่วยประสานงานแล้วก็ผลักดันความร่วมมือระหว่างอาเซียนญี่ปุ่น มาอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะในการเตรียมการสำหรับการประชุมสุดยอดระหว่างผู้นำประเทศสมาชิกอาเซียนกับญี่ปุ่นนะคะ
ค่ะ
ซึ่งในการประชุมคราวนี้เนี่ยจะมีการรับรองวิสัยทัศน์ฉบับใหม่นะคะระหว่างอาเซียนญี่ปุ่นว่าด้วยมิตรภาพและความร่วมมือของทั้งสองฝ่ายนะคะก็จะเป็นการแสดงเจตนารมณ์ทางการเมืองแล้วก็กำหนดทิศทางความสัมพันธ์และความร่วมมือระหว่างกันในอนาคตด้วยค่ะ
ครับ แล้วไฮไลท์สำคัญของความร่วมมืออาเซียนญี่ปุ่นในมิติความมั่นคงเศรษฐกิจและสังคมวัฒนธรรมมีอะไรบ้างครับท่านฮะ
ค่ะในเรื่องการเมืองความมั่นคงนะคะทุกท่านก็คงทราบว่าญี่ปุ่นถือว่าเป็นหุ้นส่วนที่ช่วยสร้างสันติภาพแล้วก็ ความ เป็นอยู่ที่ดีของประชาชนนะคะในภูมิภาคมาอย่างยาวนานนะคะในเวลาที่ภูมิภาคเกิดวิกฤตการณ์ต่างๆนะคะก็ญี่ปุ่นก็มีส่วนสำคัญในการเข้ามาให้ความช่วยเหลือในปัจจุบันญี่ปุ่นเป็นประเทศที่มีแนวคิดหรือมุมมองในการส่งเสริมความร่วมมือระหว่างสองมหาสมุทรคือมหาสมุทรอินเดียและมหาสมุทรแปซิฟิกสอดคล้องกับแนวคิดของอาเซียนนะคะเพราะว่า ในปัจจุบันที่โลกมีการแข่งขันกันระหว่างมหาอำนาจเนี่ยแนวคิดของไทยและอาเซียนเนี่ยก็คือการส่งเสริมความร่วมมือระหว่างประเทศต่างๆที่อยู่ในพื้นที่มหาสมุทรอินเดียและมหาสมุทรแปซิฟิกนะคะที่เราเรียกกันว่าอินโดแปซิฟิกอาเซียนเองมีมุมมองของอาเซียนต่ออินโดแปซิฟิกที่จะส่งเสริมความไว้เนื้อเชื่อใจความร่วมมือซึ่งกันและกันนะคะแล้วก็การรับผลประโยชน์ร่วมกันการสร้างผลประโยชน์ร่วมกันญี่ปุ่นเองเขาก็มีแนวคิดเรื่องอินโดแปซิฟิกที่เสรีและเปิดกว้างนะคะ
ค่ะ
ก็สอดคล้องกันนะเพราะฉะนั้นทั้งสองฝ่ายก็ในตอนนี้ก็ร่วมมือกันเพื่อดึงให้ประเทศต่างๆเข้ามาร่วมมือกันอย่างสร้างสรรค์ในภูมิภาคแล้วก็สร้างบรรยากาศ ของ ความสงบสันตินะคะเพื่อให้ทุกประเทศเนี่ยมุ่งเน้นในเรื่องการฟื้นฟูทางเศรษฐกิจได้อย่างเต็มที่ค่ะ
ค่ะแล้วในการประชุมสุดยอดอาเซียนญี่ปุ่นที่จะถึงนี้ค่ะมันมีประเด็นตรงไหนไหมคะที่ประเทศไทยเนี่ยต้องการจะผลักดันเป็นพิเศษค่ะ
ของไทยเนี่ยเรามองญี่ปุ่นว่าเป็นหุ้นส่วนที่เราเชื่อใจได้นะคะเป็น
ค่ะ
มีความสัมพันธ์อันดีกับญี่ปุ่นมาเป็นเวลานานเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องการเห็นก็คือให้ญี่ปุ่นคงบทบาทที่สร้างสรรค์เช่นนี้ต่อไปในภูมิภาคเพราะว่าเราก็ไม่อยากให้ประเทศต่างๆเข้ามาในภูมิภาค ด้วยจุดมุ่งหมายที่จะมาสร้างความไม่สงบนะคะเราก็อยากให้ทุกประเทศเข้ามาร่วมมือกันเพื่อให้เกิดบรรยากาศของความร่วมมือแล้วเรามองว่าญี่ปุ่นจะสามารถเป็น หุ้นส่วนที่สำคัญของเราในการสร้างบรรยากาศแห่งสันติภาพขึ้นได้ในภูมิภาคนะคะ ประเด็นใหญ่ๆที่เราต้องการที่เป็นรูปธรรมนะคะ
ค่ะ
สำหรับญี่ปุ่นเนี่ยน่าจะเป็น4เรื่องหลักๆนะคะเรื่องแรกก็คือการส่งเสริมความเชื่อมโยงระหว่างภูมิภาคแบบอินโดแปซิฟิกนะคะซึ่งหมายถึงการเชื่อมโยงทั้งในเชิง โครงสร้างพื้นฐานต่างๆนะคะเส้นทางคมนาคมแล้วก็การเชื่อมโยงระหว่างประชาชนต่อประชาชนท่านนายกรัฐมนตรีก็จะ นำเสนอแนวคิดการพัฒนาโครงการ Land Bridge นะคะซึ่งจะเชื่อมโยง สองมหาสมุทรเข้าด้วยกันนะคะเชื่อมโยงโลกตะวันตกกับตะวันออกเข้าด้วยกัน อีกเรื่องหนึ่งที่เราคิดว่าญี่ปุ่นจะมีบทบาทร่วมมือกับไทยได้ก็คือเรื่องการพัฒนาที่ยั่งยืนและการเติบโตสีเขียวเพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยไทยเป็นประเทศผู้ประสานงานของอาเซียนในเรื่องความร่วมมือด้านการพัฒนาที่ยั่งยืนอยู่แล้วด้วยนะคะเราก็อยากให้ญี่ปุ่นมาร่วมมือกับอาเซียนเพื่อมุ่งไปสู่การบรรลุเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน แล้วก็ต่อเนื่องมาในอีก2ประเด็นที่เกี่ยวข้องกันเนี่ยก็คือเรื่องการเปลี่ยนผ่าน ด้านพลังงานนะคะไปสู่พลังงานสะอาดอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ทางฝ่ายญี่ปุ่นก็ให้ความสำคัญเพราะมีจุดมุ่งหมายที่จะลดการปล่อยแก๊สเรือนกระจกนะให้บรรลุเรื่องความเป็นกลางทางคาร์บอนเนี่ยภายในปีค.ศ.
ค่ะ
2050 เพราะฉะนั้นก็เป็นหนึ่งในเรื่องที่อาเซียนและญี่ปุ่นนะคะจะร่วมมือกันได้ โดยเฉพาะในเรื่องการเปลี่ยนผ่านอุตสาหกรรมยานยนต์นะคะทุกท่านคงทราบว่าไทยเป็นฐานการผลิตที่สำคัญสำหรับรถยนต์ของญี่ปุ่น
ค่ะ
เมื่อโลกกำลังเปลี่ยนไปสู่การใช้พลังงานสะอาดเนี่ยไทยและญี่ปุ่นจะร่วมมือกันอย่างไรนะคะเพื่อให้การปรับโครงสร้างการผลิตสำหรับอุตสาหกรรมรถยนต์เนี่ยมันเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้นและมุ่งไปสู่การใช้พลังงานที่สะอาดก็จะเป็นเรื่องที่ผู้นำทุกประเทศจะได้หารือกันนะคะ นอกจากนี้ก็มีประเด็นเรื่องการเปลี่ยนผ่านด้านดิจิทัลนะคะเพราะว่า
ครับ
ไทยก็กำลังจะเป็นประธานสำหรับการเจรจากรอบ ความตกลงนะคะสำหรับโครงสร้างเศรษฐกิจดิจิทัลของอาเซียนก็มีหลายประเด็นที่เราน่าจะร่วมมือกับญี่ปุ่นได้โดยเฉพาะในเรื่องการดูข้อมูลนะคะการเก็บข้อมูลต่างๆเรื่องกฎหมายกฎระเบียบที่เกี่ยวข้องนะคะสำหรับการพัฒนาไปสู่เศรษฐกิจดิจิทัลอีกเรื่องหนึ่งที่ท่านนายกรัฐมนตรีจะให้ความสำคัญก็คือเรื่องการส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์นะคะเพราะว่าญี่ปุ่นเนี่ย เขาก็มีชื่อเสียงในหลายๆด้านนะคะซอฟต์พาวเวอร์ของญี่ปุ่นโดยเฉพาะอุตสาหกรรมที่เป็น Creative Content ทั้งหลายนะคะเช่นการ์ตูนนะคะแอนิเมชันซึ่งก็เป็น เรื่องที่เราก็อยากจะได้รับข้อมูลนะคะได้เรียนรู้จากการพัฒนาอุตสาหกรรม ที่เกี่ยวข้องต่อเนื่องมาจากเศรษฐกิจสร้างสรรค์เหล่านี้นะคะก็เป็นเรื่องที่
ค่ะ
น่าจะมีการหารือกันในการประชุมครั้งนี้ด้วยค่ะ
ครับแล้วประโยชน์ที่ประเทศไทยจะได้รับจากการประชุมในครั้งนี้มีอะไรบ้างครับท่านครับ
เรื่องแรกเรา น่าจะ ดึงให้ญี่ปุ่นนะคะร่วมกันกำหนดทิศทางความร่วมมือระหว่างอาเซียนกับญี่ปุ่นไปในทิศทางที่ตอบสนองต่อผลประโยชน์ของไทยนะคะอย่างที่เรียนเนี่ยทั้งในเรื่องการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานต่างๆนะคะซึ่งแน่นอนมันจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจภายในประเทศของเรานะคะเรื่องการพัฒนาซอฟต์พาวเวอร์นะคะก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่จะสร้างมูลค่าเพิ่มในทางเศรษฐกิจได้ เรื่องการเติบโตสีเขียวการเปลี่ยนผ่านด้านพลังงานก็จะเป็นประเด็นที่ ตอบโจทย์นะคะสำหรับการพัฒนาเศรษฐกิจของไทยในอนาคต
ค่ะ
ในส่วนของประชาชนเนี่ย นอกจากเรื่องการพัฒนาที่ยั่งยืนนะคะที่จะมีผลต่อการดูแลชีวิตความเป็นอยู่ของคนในอนาคต ได้อย่างยั่งยืนแล้วเนี่ยยังมีประเด็นเรื่องความร่วมมือด้านสาธารณสุขนะคะโดยเฉพาะการที่ญี่ปุ่นเขาจะเข้ามาสนับสนุนการจัดตั้งศูนย์อาเซียน ว่าด้วยการรับมือกับ โรคติดต่อโรคอุบัติใหม่ที่จะจัดตั้งขึ้นในประเทศไทยนะแล้วก็เป็นศูนย์แอดฟีนะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ตอบสนองต่อความเป็นอยู่ที่ดีของประชาชนไทยโดยตรงนะคะเพราะว่าเราต้องการให้ ความร่วมมือของอาเซียนมีความเข้มแข็งทำให้ประเทศไทยและอาเซียนเนี่ยสามารถรับมือกับ โรคติดต่อที่อาจจะเกิดขึ้นอีกเพราะฉะนั้นก็เป็นประเด็นที่รัฐบาลญี่ปุ่นจะร่วมมือกันค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับวันนี้นี่คือเรื่องของการประชุมสุดยอดอาเซียนญี่ปุ่นนะครับที่จะมีขึ้นในวันที่ 16-18 ธันวาคมนี้ครับวันนี้ทางรายการครับขอบคุณท่านอธิบดีกรมอาเซียนท่านอุศณาพีรานนท์ที่มาพูดคุยกันครับวันนี้ขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงครับ
ขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ กลับมาติดตาม